มาบอกกันเย็บเย็บ จะเล่น YouTube ก่อนเลยไหม เออ ฮะ Nope เล่นเล่น Roblox ก็ได้งง เล่น Roblox ไปเรื่อยๆไอคลิปนะกูแค่ไม่อยากเล่นเพราะ กูแค่แบบว่าเบื่อ
อย่าถูกสายชาร์จของ
มดตาย ตาย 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 อย่ามดตาย ตาย ตาย ดึกมา ใคร ใครวะ ไอเนี่ย โหยเพื่อนมาโคตรเร็วอะ เพื่อนออบบี้อยู่ สองคนเนี่ยเคยเจอใน Roblox กันไม่ใช่เจอใน YouTube กันโอลิ้นพัน ไอ้ร่างตายเอียเนี่ยกูเล่นได้ยัง ไอ้ไอ้อ่า จำไม่ได้ เลดเดลไว้เออเลดเดลอะไรวะไอเกมรถไฟซอมบี้เฮียนั่น กูเล่นไอเกมนี้ไม่ได้ เล่นเกมนี้ไม่ได้ โอ้ย เล่นเกมนี้ไม่ได้อ่ะต้องอายุมากกว่าสิบอายุนี่กูต่ำกว่าสิบนี่กูอายุเก้าขวบ โธ่กูอยากเล่น กูตั้งปัดทีแล้วกูตั้งเป็นวันเกิดเก้าขวบเลยด้วย ไว้ มา มันมีอะไรให้กูเล่นได้บ้างไหม เล่นเกมซ้ำแล้วเนี่ย ซ้ำอยู่ได้เนี่ยซ้ำซ้ำซ้ำเบื่อเลยเนี่ย มีแมปอะไรน่าเล่นบ้างไหมฮะ มีน่ารักว่ะ Where มึงอย่าตาบอด มึงเป็นหุ่นยนต์มึงต้องเห็นทุกอย่าง ความเร็วเพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มขึ้น บางจากเกมไทย กูไม่เล่นหรอก เพราะกูอยากเล่นเกมอังกฤษมากกว่าเพราะกูชอบ ไอเกมอังกฤษนั่นมันโอ้โห สยองขวัญฮับมึงเหรอ โว้อันนี้โกง โกงเนี่ยไอเนี่ยโกง ไอเนี่ยโกง โกงเมื่อโกง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครแกล้งมึงอะ เกมจริงไม่ใช่เกมปลอม เกมนี้มาสร้างมาหลายปีแล้ว เชื่อฉัน แต่งกลายแล้วแต่งตัว อะไรเนี่ย โอ้ย มันอัปเดตแล้ว เอ้ย กูค้างอีกอะ อะไรอ่ะ อะไรวะ อะไรเนี่ยสกา เอา รีเซ็ตไป โอ้อะ อะ ไปละ ไปละ พี่อย่าใกล้หนู ไอ้ เจ็บใช่ไหม มานั่งเรียนซะ ต้องรอรถหน้าเดี๋ยวรถหน้ารถหน้ามึงระวังตายนะ Not go with my girl. I will go alone bro. ไอเนี่ยมันไปกับสาวไปกับหาพ่อ ผมอะ ไม่ใช่ผู้ชายแต่ผมมันเป็นผู้หญิง แต่กูชอบทำเสียงผู้ Hurry up Grandma ไม่รอ ไม่รอ ไม่สน หายแล้วลูกปุ๋ย หายเลย เกม Alone so cute. So cute. So cute.
ชัสโตบิ อ่ะ นี่แหละ ไม่รอใคร ผมมาโปร ผมมาลงไปลงจากตรงนี้ก็ได้ ชึกทางลงไปข้างล่างเนี่ย จากตรงนี้ก็ไปตรงนี้เออ
ปากเป็นที่เด็กอะไรก็ไม่รู้รสชาติเลยตอนนี้
ใครจะไปรู้ ต้องค่อยๆไปในตรงนี้แต่ก็ ตกลงไปวันนั้นอีกเมื่อปีปีก่อนนั้นอ่ะ กูตกลงไปอ้ากรี๊ดเลยไอ้กะ อย่าแกล้งกูตา เกือบตกเลย เล่นเหมือนออปปี้อ่ะ อะ ทวก จะเล่นเหมือนออปปี้เวยเลย ครั้งนี้มึงอยากซื้อเจ้านี่ไหมกูบอกเลยว่าไม่มี Robux ไม่ยามู ตรงกลางไป เออ เบาให้กับเบคอนเพราะเขาจะได้ไปอันนี้เขา เขาค้างหรือเปล่าเนี่ยกูไม่ได้ค้างแล้วค้างนิดนึง กูความจำ ความจำเต็มเบคอนไปสิ อย่าเล่น เอออ้า ไก่ กะ มดมันตายหากันไปหมดแล้ว ต้องฆ่ามดอีกตัวอีกกานะได้ ให้มันอยู่นานๆเอ็นว่าเป็นนักนอฮอไม่โชไปเชน เวลาเล่นแมปอื่นๆก็จะเจอแมปใหม่ๆอย่างนี้แหละ ไอเนี้ยมันเล่นแล้วมันปักเนี่ยอันนี้เล่นแล้วมันเป็นเกมอื่นอันนี้ไม่ใช่เกมจริงมันต้องเขียนว่าเออ กูจะไม่ได้ เพื่อเอาโมแต่เล่นสร้างเรือเอาชีวิตรอดไปเอาเอาสมบัติเจ้านั่น เกมเก่ามากเลยนั่นเคยเล่นตั้งแต่วันนั้นนะแต่ว่ากูอะโดนโดนบล็อกไปแปดรอบแล้ว โถกูเล่นใหม่หลายรอบมาก วันนั้นก็เข้าแมปไม่เป็นไงก็เลยลบโหลดแล้วก็สร้างบัญชีใหม่ลบโหลดแล้วก็เริ่มสร้างบัญชีใหม่ ครูคิด อะอะ อะ ครูคิดกูมีสี่ร่าง กูมีสี่ร่าง กูดูมีแต่ร่างผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ผู้ชายตัว อา ตรงไหนวะ มึงก็คิดเองกูจะไปรู้เหรอ แต่สวย มึงดิ เอา มึงใจเย็นอย่าขาย ทีนี้ก็ จะเป็น for s อะไรวะเนี่ย สะกดยากเนี่ย เฮ้อไอเดีย ไอเดีย ไอ้ครูคิดนี่ว้าวุ่นนี่ สร้างมาตัวเล็กจิ๋วพอ อืม มาวะ เข้าใจแหละ อ้า น่ารัก You're mine. Nope. I'm the little bunny. Cute? Of course. โคตรตัวเล็กอะ นี่เต้นมานี่หน่อย นี่ไอเนี่ยโกมต้องใช้ วี ไอ พี เกมสัก เฮ้ยครูคิดชอบอ่ะ ถ้ามัน ทงทงทงซาฮูล่ะ อ้า ไม่อยากอยู่อ้า ไม่เอาเถอะเล่นมาหลายปีแล้วไอเนี่ย กูโดนแต่ แต่กูโดนแฮกก่อน แต่ไอซีเดลเซอร์